เกิด GTB เหรอ
โอ้ยชีวิต Tongdee
นี่ลงมานี่มันเปลี่ยนอย่างกันนี่
ไม่รู้ครับ ช่วยด้วยครับ
ตัวเธอดีนะตัวเธอดีไปยังไงอ่ะเดี๋ยวนี้ตัวเธอดีซื้อรถมาได้ยังไงอ่ะ โหไปไหนอ่ะคุยกันก่อนดิ
เอ้ยอย่าทำร้าย Tongdee ครับ โอ๊ย
เขา กันแบบ
มันยังไงก็ไม่ดูไม่งามแม่หญิงปล่อย Tongdee เถอะครับ Tongdee ขอร้องขอรับ ปล่อยเถอะครับแม่หญิง
ขอก่อนหน่อย
ไม่ขอรับมันจะดูไม่งามเอาขอรับ
ขอก่อนหน่อย
เดี๋ยวมันจะผิดผีเอาขอรับ ช่วยด้วยขอรับ
ขอก่อน
ช่วยด้วยขอรับ